สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาดูที่สรุป2ตัวบนเน้นๆของฮานอยปกตินะคะเดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะเมื่อวานผลรางวัลออก493ปรากฏว่าคู่ชุด3993ของเราก็เข้าไปที่2ตัวบนนะคะเน้นว่าคู่ชุดที่เราจับนะคะไม่ปักหลักอยู่แล้วนะคะ ส่วนสำหรับตัวเลขดับนะคะดับจากสูตรก็คือดับ2ดับเลขดับสูตร A นะคะก็คือดับ8ดังนั้นเมื่อวานออกนะคะ93ก็2กับ8ก็ไม่มาจริงนะคะต่อมาเรามาดูตัวเลขที่เรานำมาวิเคราะห์นะคะ เริ่มแรกเราจะใช้ตัวเลขคงที่นะคะสำหรับเลขคงที่นี้นะคะเราปรับใหม่ก็คือเริ่มใช้ ของเมื่อวานนะคะเมื่อวานก็คือ ผลที่เราให้ดูวันนี้นะคะก็คือวันที่8พฤษภาคมปรากฏว่าคงที่ของเราก็เข้าไปที่2หลักนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเดินดีนะคะสำหรับคงที่ตัวเลข6หลักนี้ คงที่สถิติตั้งแต่1เมษายนจนถึงวันที่8พฤษภาคมก็ หลุดแค่1วันนะคะดังนั้นสถิติถือว่าดีมากตอนนี้เราจะใช้คงที่นี้นะคะในการนำมาวิเคราะห์ส่วนตัวเลขสูตรที่1นะคะก็เข้าไปที่9แล้วก็สูตรที่2เข้าไปที่3นะคะก็สรุปว่าตัวเลขก็สูตรที่เรานำมาคำนวณก็เข้าหมดนะคะแล้วก็ตัวชนก็เข้าไปที่3นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูผลการวิเคราะห์ของวันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหลักการวิเคราะห์เราก็ใช้ตัวเลขคงที่ที่เราเพิ่งคิดขึ้นมานะคะปรับเริ่มใช้ก็คือเมื่อวานนี้สำหรับตัวเลขคงที่ก็คือ590783เลขคงที่นี้จะมา2ตัวบน1ตัวหรือ2ตัวนะคะแล้วก็สูตรที่1เมื่อคำนวณแล้วจะได้เลขเด่น710682นำเลขสูตรที่1นะคะมาเปรียบเทียบกับเลขคงที่ก็ปรากฏว่าชนที่078ส่วนเลขที่ไม่ชนนะคะก็คือ593ต่อมาสูตรที่2นะคะก็จะได้เลขเด่น034691นำมาเทียบกับคงที่นะคะก็ปรากฏว่าชนที่903ส่วนคงที่ที่ไม่ชนนะคะก็คือ578นะคะ ต่อมาเราจะนำเฉพาะตัวเลขที่ชนนะคะมาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งก็จะได้เลขชนที่0แล้วก็นำคงที่ที่เหลือในเซตแรกมาเทียบนะคะกับตัวเลขชนในเซตที่2ก็จะได้ชน93นะคะทีนี้เลขชนตอนนี้มี093นะคะเราจะนำ093มาเปรียบเทียบกับเลขคงที่อีกทีหนึ่งเพื่อหาตัวชนเพื่อหาตัวจับคู่ชุดนะคะ2ตัวบนเพราะว่าคงที่นี้มีข้อแม้ว่าจะต้องมา1ตัวหรือ2ตัวนะคะเราก็จะเปรียบเทียบ093นะคะกับคงที่ก็ปรากฏว่าเลขที่ไม่ชนก็คือ578นะคะ578 หลังจากนั้นนะคะก็ดูตัวเลข 4 หลัก ตัวเลข 4 หลักนี้ก็จะมี 6 1 2 4 4 หลักนี้เรียกว่าเลขไม่คงที่นะคะ หลักการใช้ก็คือว่าเราจะ ไปจับกับตัวเลข คงที่ ตัวที่ชนกับคงที่ตัวที่ไม่ชนนะคะ เพราะว่าเลขคงที่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่มาด้วยกันนะคะ ก็ 4 หลักนี้ก็สถิติเดินดีนะคะ ตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึงวันที่ 8 พฤษภาคมก็ เข้าทุกวันนะคะ ก็หลุดไปแค่วันเดียวนะคะ ก็ถือว่าสถิติเดินดี ต่อมาก่อนที่เราจะจับคู่ชุดให้ทุกคนนะคะ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงเลขดับจากสูตรก่อนนะคะ วันนี้ดับ 5 นะคะ แล้วก็เลขดับสูตร A ที่เราใช้มาหลายวันแล้วนะคะ ก็วันนี้ดับ 0 ดังนั้นวันนี้เราจะตัด 0 กับ 5 ออกนะคะ แม้ว่า 0 กับ 5 จะเป็นตัวเลขที่ชนนะคะ อันนี้ก็ต้อง เราก็คิดตาม วิเคราะห์ตามสูตรนะคะที่เราได้คำนวณ เพราะว่ามันก็จะทำให้ตัวเลขคู่ชุดเรามีจำนวนคู่ชุดที่น้อยลงนะคะ ส่วนตัวเลขอีกตัวที่เราจะตัดออกก็คือเลข 4 เลข 4 นี้เรานำมาจากค่าสถิตินะคะ ก็ผลรางวัล 2 ตัวบนมักจะไม่ค่อยมาเลข 4 ดังนั้นเราจะตัดเลข 4 ออกนะคะ เพื่อให้คู่ชุดมีจำนวนคู่ชุดที่น้อยลง วันนี้เราก็จะจับตัวเลขที่ชน 93 นะคะ มาประกบกับตัวเลขคงที่ แล้วก็ตัวเลขชนมาประกบกับเลขไม่คงที่นะคะ ก็จะได้คู่ชุดดังนี้ 97 98 96 91 92 37 38 36 31 32 นะคะ แล้วก็ต่อมาเราจะใช้เลขคงที่ที่เหลือนี้นะคะ ที่ไม่ชนมาจับกับเลขไม่คงที่ก็จะได้คู่ชุดเพิ่มมานะคะ ก็จะเป็น 76 71 72 86 81 82 นะคะ แล้วก็ส่วนเลข 93 นี้มาจากตัวเลขที่มันชนกันเผื่อว่ามันจะประกบด้วยกันนะคะ 93 แต่ว่าเมื่อวานก็ออกไปแล้วนะคะ เลข 93 นะคะ ก็ วันนี้อาจจะไม่มานะคะ หรือว่าอาจจะมาก็เป็นไปได้หมดนะคะสำหรับตัวเลข แต่ถ้าเราดูตามสถิติแล้วก็ค่อนข้าง มีโอกาสน้อยนะคะ เราก็ จะไม่ได้วงกลมตัวเลข 93 ไว้ให้นะคะ ตัวเลขที่เราวงกลมไว้ให้ก็เราก็เน้นว่า เป็นตัวเลขที่ มีสถิติความเป็นไปได้ที่มีโอกาสจะมานะคะ ส่วนเลข 6 กับเลข คู่ชุดที่เด่นนะคะ 93 นะคะ มาประกบกับ 6 เราไม่ได้วงกลมไว้ให้นะคะ พอดีว่า 6 มันไปตรงกับหลักพัน ซึ่งหลักพันเราเคยใช้นะคะ ก็ ถ้าหลักพันผลรางวัลหลักพันนะคะ เป็นเลขอะไรเลขนั้นมักจะไม่มานะคะ วันนี้เราก็เลยไม่ได้วงกลมที่ชุดที่มีเลข 6 ไว้ให้นะคะ คู่ชุดตอนนี้นะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ คู่ชุดทั้งหมดอันนี้เป็นคู่ชุดเด่นที่ค่อนข้างมีโอกาสที่มีความเป็นไปได้ที่จะมา จากหลักการที่เราคิดสถิติแล้วนะคะ ส่วนตัวเลขที่วงกลมก็เราวงกลมเพื่อให้ตัวเลขมีจำนวนคู่ชุดน้อยลงนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากให้คู่ชุดน้อยลงนะคะ ตัวเลขที่เราวงกลมก็ทั้งหมดมี 12 ชุดนะคะ ก็เน้นย้ำนะคะว่าคู่ชุดทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเลขเด่นทั้งหมดนะคะ แล้วก็สถิติ ตัวเลขที่เรานำมาให้ดูก็เป็นการคำนวณทางสถิติเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราลงให้ เพราะว่าในแต่ละวันเราจะลงคลิปวิดีโอให้ไม่ตรงเวลากันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่กดไลค์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ จะได้ผ่านพ้นกับช่วงสถานการณ์ตอนนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ